สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับเบ็ดในช่วงแรกของมื้อวันที่ห้าเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดังๆ ค่ะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ จากทิดมั่นนะคะ พี่น้องคะเลขทิดมั่นงวดที่ผ่านมาเขาล่างเก้าหนึ่งตรงๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อมื้อนี้นะคะ คุณแม่โคราชก็เลยได้ไปติดตามถามข่าวแนวทางของทิดมั่นมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ ตัวเลขของทิดมั่นในคลิปนี้นะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ คุณแม่คะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าลูก
จ้าวันนี้ก็มาติดตามตัวเลขเหมือนเดิมค่ะ คุณแม่มีของใครมาฝากคะแม่คะ
ของทิดมั่นลูก
อ๋อค่ะได้ค่ะคุณแม่
ทิดมั่นนี่ก็เลขคำนวณเขานั่นแหละ
จ้า
เลขคำนวณเขาก็ถูกมั่งผิดมั่งคือว่านั่นแหละ
จ้า
ก็เหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วทีนี้ไอ้ทิดมั่นนี่ก็ก็เข้าเหมือนกัน
จ้า
คุณนายก็พาเอาตังค์ไปให้เขา แต่คุณนายไม่ได้ซื้อหรอก คุณนายซื้อแต่เลขซองห้าหมื่นนั่นแหละ
จ้าคุณแม่
เขาไม่ได้ซื้อหรอก วิ่งขนาดไอ้ว่าเลขของ อาจารย์นั่นแหละ อาจารย์ใหม่น่ะล่างอย่างเดียวน่ะ ถ้าธรรมดาคุณนายเอาไปวิ่งสองแสนสามแสนวิ่งเป็นล้าน
ค่ะ
ก็วิ่งได้นะ
ค่ะ
อ่าแต่ว่าคุณนายเขาไม่วิ่งแล้วเขาบอกซื้อลอตเตอรี่ดีกว่า
อืมเดี๋ยวนี้มันคือไม่สนแล้วเอาแต่หวยซองอย่างเดียวลอตเตอรี่อย่างเดียวนะแม่
ใช่หวยซองอย่างเดียว ก็เดี๋ยวนี้กับพ่อน้องอมเอ็มแล้วก็ ไอ้ป้าเด็กหอเขาก็เอาแต่ลอตเตอรี่นั่นแหละลูก
อืมจ้ะ
ถ้ามันออกล่างก็ติดท้ายเลขล่างไป ถ้ามันไม่มันไม่ออกก็ ก็ไม่ติดก็ไปได้รางวัล ไม่ได้สามตัวหน้าก็ บางทีอาจจะเป็นสามตัวหลังแล้วบางทีก็ไอ ไปรางวัลอื่นไง
จ้ะ
เราทุ่มเงินทางนั้นดีกว่า
ค่ะ
สมมุติว่าซื้อเลขไอเนี่ย พันหนึ่งเนี่ย อย่างสมมุติว่ามีอยู่ห้าตัวเนี่ยใช่ไหมตัวละพัน
จ้ะ
ก็หมดไปห้าพันไปซื้อลอตเตอรี่หมดห้าพันนี่ไม่ดีกว่านี้ เขาว่านะเพราะว่าเรามีเลขท้ายมาแล้วว่าเราจะต้องซื้อตัวนี้
อืม จ้ะ
เราไม่ได้ซื้อมั่ว ไม่ซื้อสเปะสปะ เราไม่ได้เหมาหมดไปที่ไหนล่ะ
ตอนนี้คือมีหลักแน่นอนแล้ว
เราก็เลือก อืม ก็เลือกซื้อเอาตัวที่ ที่ได้มาน่ะ แล้วมันก็เข้านั่นน่ะ
จ้ะ
เข้าใบหนึ่งก็คุ้มเขาบอกนะเพราะเขาไม่ได้ไปให้ใครเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
อย่างคุณนายก็ยังไปแจกเลย
อืมค่ะคุณแม่
อ่าแต่คุณนายเขาซื้อเยอะหมดเป็นแสนมั้ง
แต่เขาก็ได้เยอะเหมือนกันเนาะ
เดี๋ยวเนี่ย ก้าวหน้า อืมก้าวหน้าแล้วหมดเป็นแสนลอตเตอรี่อ่ะ
จ้ะ
ใครจะไปซื้อหมดเป็นแสนบาทกันนั่น เออแต่แล้วคุณนายเขาก็ไป ถูกรางวัลข้างเคียงมันก็เตลิดแล้วแหละ
ก็ได้เยอะแล้วเนาะรางวัลข้างเคียงนี้ก็หลายบาทแล้วนะเนี่ย
เออได้เยอะเลยเออแต่อันเออทีนี้เลขของทิดมั่น
จ้ะ
เลขทิดมั่นเจ็ดสี่ศูนย์
เจ็ดสี่ศูนย์ค่ะ
จ้ะแล้วก็ สี่แปด
สี่แปดค่ะ
สี่เก้า
สี่เก้าค่ะ
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ค่ะ
สี่สี่
สี่สี่ค่ะ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดค่ะ
วิ่งบนสี่
วิ่งบนสี่ค่ะ
แล้วก็เน้นไปสี่ศูนย์
จ้า
แล้วก็ เลขล่าง
ค่ะ
วิ่งห้า
ล่างวิ่งห้าค่ะ
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าค่ะ
สองห้า
สองห้าค่ะ
สี่ห้า
สี่ห้าค่ะ
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าค่ะ
แปดห้า
แปดห้าค่ะ
แล้วแกบอกเบิ้ลก็แถมห้าห้าไปตัวหนึ่ง
ห้าห้าค่ะ
จ้ะแล้วก็เน้นไปสองห้า
สองห้าค่ะ
จ้ะมีแค่นี้แหละ
จ้ะแม่
เลขทิดมั่น เพราะว่าเลขทิดมั่นนี่มันก็
อืม
ผิดมั่งถูกมั่ง งวดที่ผ่านนี้ก็เข้าเก้าหนึ่งก็ ก็เข้าของเขาเลยนะ
จ้ะคุณแม่
อืม แต่เออเลขของไอ้นั่นน่ะเลขของ อาจารย์ใหม่เลขล่างอ่ะเลข เลขบนน่ะคุณนายเขาบอกนะเขาพูดในส่วนตัวเขานะ
จ้ะ
เขาบอกว่าเออพูดถึงนักเล่นของเขาเขาจะคิดว่า เอ๊ะเขาคำนวณเลขล่างยังถูกเลขบนทำไมจะไม่ถูกว่างั้น
จ้ะ
และอีกอย่างหนึ่งก็น่าจับตามองเพราะว่าอาจารย์ใหม่ก่อนเขาจะทำให้แม่นี่คือว่า เขาน่ะ ไอ ไปย้อนหลังดูสองสามงวดแล้ว
จ้ะ
มันก็เข้าในแอด
จ้ะคุณแม่
บางทีก็เน้นถูกบางทีก็ เน้นไม่ถูกละมั้งของเขาน่ะแต่พูดถึงเขาว่ามันมีมีตามที่เขาคำนวณเลยนะ
จ้ะ จ้ะ
อืมเขาเลยบอกว่าลองดูห้ามทิ้งว่างั้น
จ้ะ
นี่คุณนายบอกว่าห้ามทิ้งเลยของอาจารย์ใหม่เนี่ยบางทีมาปุ๊บอาจจะเข้าปั๊บก็ได้
อืม
เออนั่นแหละเห็นคุณนายว่านะ
จ้ะ
คือว่าความคิดเห็นของแกเองอะนะ
ส่วนตัวเนาะ
แต่เออแต่แม่ไม่คิดอะไรทั้งนั้นแหละแม่ไม่อยากเชื่ออะไรมากมาย แต่ว่าถ้าแอดจะเอาก็เอาคืองั้นแหละเออ
<laughs> เอา จ้ะ คือหนูเป็นยังไงไม่รู้หนูรู้รู้สึกเชื่อมั่นในตัวอาจารย์อาจารย์คนนี้อ่ะแม่
ก็แค่นั้นแหละ อืมก็ ก็ครึ่งต่อครึ่งเลยลูกไม่ต้องเชื่อมากมายเพราะว่าไม่แน่
จ้า
ของแบบนี้มันแน่นอนที่ไหนล่ะบางทีเข้ามา เห็นไหมบางคนเข้ามาเป็นสิบสิบงวดก็มากักหยุดได้
อืมจ้ะแม่ก็ใช่อยู่เนาะแม่เนาะ
อืมอันนี้เขาเข้ามาเข้ามาเป็นปีแล้วเขาจะไม่กักสักทีเนี่ย
อืมจ้ะ
เออนี่แหละก็ต้องแต่พูดถึงมันมีเลขไหนที่คุณนายเขาหามาอะไรมานี่ คือเขาออกเขาถูกแล้วแกถึงหานะแอด
จ้ะ
ไม่ใช่ว่า ไม่ถูกแล้วมาหาแต่อย่างอย่างเนี้ยถ้าธรรมดาแล้วคุณนายเขาก็ไม่แนะนำหรอกอย่างที่ เลขบนของอาจารย์ใหม่อ่ะเพราะยังไม่เคยเห็นสถิติ
จ้ะ
สถิติเลยยังไม่เคยเห็นเลย
ค่ะ
และทีนี้แต่ว่าพูดถึงว่าเขาก็บอกว่าเขาคำนวณย้อนหลังไปสองสามงวด มันก็เข้าว่างั้น
จ้ะ
แต่เราไม่ได้เห็นของจริงเหมือนเลขล่าง
จ้ะ
อ่าแต่ก็ลองดูเพราะว่าอันนี้เลขล่างเขาทำมาคนอื่นก็ถูกมาบ่อยกับใจแกแล้ว แต่ว่าเลขบนนี่ยังไม่ได้มีใครถูกสักคนและไม่มีใครได้นอกจากเรา
จ้ะ อืมเพราะว่าเขาไม่คำนวณ
ได้งวดแรกอืมเขาไม่คำนวณ
จ้ะ
เราเพิ่งได้งวดแรกแต่ว่าถ้ามันเข้าเราก็ขอให้เขาทำให้ใหม่อีกเนี่ย
จ้ะ
เออเออมีแค่นี้แหละลูก
จ้ะคุณแม่เดี๋ยวหนูอ่าทวนของทิดมั่นนะแม่เนาะ
จ้ะ
ชุดบนนะคะอ่าทิดมั่นแกวิ่งวิ่งบนสี่นะคะ
จ้ะ
ตัวเลขก็จะเป็นเจ็ดสี่ศูนย์สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่สี่แล้วก็สี่เจ็ดนะคะ
จ้ะ
ทิดมั่นเน้นสี่ศูนย์ค่ะชุดบน
จ้ะจ้ะ
แล้วก็ล่างวิ่งห้าค่ะ
จ้ะ
ตัวเลขก็จะมีหนึ่งห้าสองห้าสี่ห้าเจ็ดห้าแปดห้าแล้วก็ห้าห้า
จ้ะ
ทิดทิดมั่นเนี่ยเน้นให้สองห้านะคะคุณแม่คะ
จ้ะไม่มีตัวรอง
จ้ะจ้ะ อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะคุณแม่
เออไม่มีตัวรองแต่ว่าที่บ้านเขากะว่าอย่างนี้แหละ
จ้า
จ้ะ
จ้าจ้าเอาคุณแม่ขอบคุณคุณแม่
ก็ลองดูก็เออก็เอาให้คนแล้วจะตามใครอีกเนี่ยเช็ดว่า
จ้า อ่า
นี่แหละลูก
จ้าคุณแม่คะขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณแม่
จ้ะ
จ้าจ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูลองโทรหาอีกทีหนึ่งแล้วแม่เนาะ
จ้ะจ้ะลูก
จ้าจ้าได้ค่ะคุณแม่ขอบคุณมากค่ะโชคดีนะคะคุณแม่คะ
จ้ะสวัสดีจ้ะลูก
ค่ะสวัสดีค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากทิดมั่นนะคะชุดบนนะคะทิดมั่นวิ่งสี่นะคะวิ่ง บนสี่นะคะตัวเลขนะคะมีเจ็ดสี่ศูนย์ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่สี่ สี่เจ็ดชุดบนเนี่ยทิดมั่นเล่าเน้นอยู่ที่สี่ศูนย์นะคะพี่น้องคะบัดนี้ในส่วนของอชุดล่างค่ะวิ่งล่างห้านะคะตัวเลขมีหนึ่งห้า สองห้า สี่ห้า เจ็ดห้า แปดห้า ห้าห้า ทิดมั่นเน้นสองหาแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาจังไหนก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกทุกตัวค่ะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากคุณแม่โคราชนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะพี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางรายการนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ